ก็วันนี้ค่ะเป็นเลิกงานเลิกงามยามดีนะคะของเราก็ได้มาเปิดตัวร mm ีเลฟเริ่มใหม่หัวใจเดิมกันที่นี่ค่ะ mm hmm. ก็เป็นเป็นการเปิดก่อนที่เราจะออนแอร์วันแรกอะคะ่ะวันแรกที่เราจะออนแอร์ air คือวันที่29พฤศจิกายนนี้นะคะทางช่องวันค่ะช่องวัน31อตอน4ทุ่มครึ่งนะคะแล้วก็ทางดูได้ออนไลน์นะคะทางไอชีค่ะก็วันนี้เป็นรอบเปเยลที่มาูนรวมกัน ใช่ค่ะวันนี้เป็นสเปเชียลเลยค่ะแล้วก็ได้มาพบกับน,นักแสดงทุกคนในซีรีส์เลยค่ะคุณตาความพุเป็ของซีรีส์เรื่องนี้ไหมบ้างคะจริงๆแล้วมันมีเป็นการเล่าเรื่องของหลายๆเจเนอเรชันอย่างที่นี่บอกว่าอยากทำซีรีส์ให้เป็นดูแล้วอุ่นใจดูแล้วยิ้มได้เราก็เลยเลือกเรื่องนี้มาครับเป็นเรื่องของเจเนอเรชันที่เป็นผู้ใหญ่นะมีพี่อ่าพิตุ๊กมีเจเนอเรชันของนักแสดงรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็มีรุ่นเด็กด้วยน่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของซีรีสนะ์วัยน,น,นัครับ เอ, <laughs> เอาเลยค่ะ oh ก็จ <dad> ร <'s away alah> ิงๆแล้วทุกคนทุกคนเต็มที่มากๆจริงๆเนาะแล้วก็จริงๆเรามีการเตรียมตัวมาก่อนที่จะเปิดกล้องแล้วมีเวิร์กช็อปมีการอ่านบทมีการทํากันบ้านกับพุ่งกลับด้วยแล้วก็ทําให้พออยู่ในกล้องถ่ายก็ค่อนข้างจะรับรื่นใช่ไหมรับรื่นรับรื่นค่ะรับรื่นค่ะอยากให้น้องอยาให้น้องเล่าไหมอยากให้น้องเล่ามาได้ครับก็เรื่องมันเป็นโรแมนติกคอมเมดี้ ที่มีน้ําตาดนึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนเก่าครับ <laughs> เขาสองคนเคยรักกันมาก่อนในช่วงสมัยวัยเรียนแล้วก็โตมาด้วยกันครับแต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ทําให้ทั้งสองคนต้องแยกจากกันไปแล้วสุดท้ายเนี่ยพอเขาโตมาปุ๊บโชคชะตาครับทาให้เขาสองคนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งโดยที่มีน้องๆเนี่ยครับเป็นลูกของแต่ละคนมาเจอกันก็คือตัวผมนะครับรับบทเป็นทันครับพาลูกไปสมัครเรียนแล้วไปเจอกับอาคินพี่กอลฟที่ พาลูกมาสมัครเรียนเหมือนกันก็เลยมาเจอกันก็เกิดเรื่องราวมากมายขึ้นในเรื่องครับค,คู่นี้หละคู่นี้ครับคู่นี้ <laughs> ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องมาจากการที่คู่นั้นเนี่ยกลับมาเจอกันแล้วก็คือตัวตัวผมเองเนี่ยก็รับบทเป็นโดรพัทเป็นลูกค้ารายใหญ่ของคุณไอคินนะครับแล้วก็คุณคุณปอนเนี่ยเป็นตากล้องฟรีแลนซ์ที่อยู่ในบริษัทของคุณไอคินด้วยก็เลยมาเจอกันครั เราเกิดความรักที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นในการทํางานเขินพูดแล้วเขินเองพูดเองพูดเองเขินเองค่ะอยากให้ได้คุยกันทุกคนได้ครับไม่ต้องน้องทำรับเชิญนะครับผู้หลักเชิญครับผมรับผมรับบทเป็นพี่นัดพี่นัดครับรับบทเป็นนัดนะครับก็เป็นเหมือนแบบ อยากจะเป็นมือที่สามพี่ชายพี่ชายน้อง่อพี่ชายน้อง่อครับหมชอบชอบทางทันนะครับแต่ว่าก็เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องไปดูกันครับก็น้องๆเป็นไงบ้างครับครับก็น้องๆเก่งทุกคนเลยครับรับรองนะครับว่าดูเขาทุกคนเนี่ยแล้วก็อย่างโดยเฉพาะสองคู่เนี่ยดูแล้วก็ ทั้งฮอปทั้งเหย er. <S <s いいื่เลยเราเรียนรู้กันแล้วเราียนรู้แล้วเราเรียนรู้กันมาเรียนรู้มาครับเล่นเลยก็ได้ครับก็เอาช็อตเป็นยังไงบ้างนะครับก็ได้ว่าเป็นการเริ่มต้นปมของเรื่องเลย ถ้าได้ดูปุ๊บก็จะเห็นว่าไอ้ปมมันเกิดอะไรขึ้นทําไมมันถึงมีการแสดงแบบนี้เกิดขึ้นทาไมถึงมีแบบแสดงออกการแสดงออกการแสดงออกแบบนี้ก็อีพีแรกก็น่าสนใจเลยครับอยากให้ติดตามกันครับก็จะได้รู้กันไปเลยครับว่าใครเป็นคนที่ทําให้เกิดเรื่องใครเป็นคนทําผิดนะครับใครเป็นคนไม่ยอมแหน่ไม่ยอมคุยนะฮะครับ โอ้ต oh, I mean. ั้งแต่ EP แรกเลยครับแน่นอนเสิร right. ์ฟฉ่ำแน่นอนเลยองคู่คู่ของผมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วัยมัธยมมัธยมนะครับวัยวัยวัยรุ่นเออมหาลัยรุ่นโตขึ้นมาหน่อยแล้วก็วัยทํางานใช่ส่วนของคู่นี้ก็ปริญญาโทปริญญาเอกครับคือดูจบเราต้องเรียกพวกเขาว่าศาสตราจารย์ทางด้านเลิฟซีนได้เลยคือผมไม่เรียนจบด็อกเตอร์แต่ชื่อผมนำหน้าว่าด็อกเตอร์กันเลย่ซีีีรส์น้ว ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่องรีเลฟเริ่มใหม่หัวใจเดิมนะครับนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆเลยนะครับหวังว่าจะทําให้ทุกคนเนี่ยได้อบอุ่นหัวใจกันนะครับถ้าลมหนาวนี้อยากให้พัดพาใครสักคนกลับมานะครับก็ต้องดูซีรีส์นี้ครับ29สพฤศจิกายนนี้ครับผมทางช่องวัน31ครับแล้วก็ดูออนไลน์ได้ที่ดูออนไลน์เวอร์ชันอันคัดได้ที่ไอฉีครับเวลาห้าทุ่มครึ่งห้าทุ่มครึ่งนะครับทุกวันเสาร์เหมือนกันเหนื่อยไหมกินเหนื่อยเหม พี่เนยเชิญพี่เน,ย,เนยรับ,บบทเป็นคุณแม่ครับพ,พี่เชิญเชิญเชิญโ <Okay. laughs> อเคโอเคครับเป็นยังไงเรื่องนี้เอ่อรับ,บบทเป็นคุณแม่ค่ะใช่ก็จริงๆแล้วบทของเนยไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเป็นตัวที่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดกันระหว่างคู่รักใช่ค่ะ จริงๆของเนยคือจะเป็นในเรื่องของเป็นชีวิตของคุณแม่มากกว่าใช่ที่แบบต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องเหมือนแบบว่าผ่านเรื่องราวอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นเหมือนเป็นอีกมุมหนึ่งเพราะว่าคือซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่เหมือนแบบซีรีส์วายทั่วๆไปที่เหมือนแบบมีแต่เรื่องวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นมีเรื่องของชีวิตการดำเนินชีวิตเข้ามาในนั้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยของเนยก็จะเป็นในพาร์ทสดตรงนั้น ค่ะไงก็อยากจะฝากซีดีเรื่องนี้ด้วยนะคะคือจะบอกว่าทุกๆคนเนี่ยตั้งใจมากๆแล้วก็คือเนยก็ได้เห็นตัวอย่างมาด้วยแล้วนิดนึงก็คือว่าเห็นแล้วก็จะเป็นลมค่ะเห็นแล้วแม่ก๋ยีลงมาเห็นแล้วก็บอกพี่เตอบอกว่าโอ้ยแม่กอคือแบบอยากจะให้ทุกคนติดตามค่ะรับรองว่าสนุกแน่ค่ะ โอเคน่ารูดถอดยังไงคะค่ะซีรีส์เร yeah ื่องนี้ค่ะก็จะเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกค่ะที่เราได้โคกันกับทางแอปพลิเคชันชื่อพานนาซึ่งจะทำ audio d e s c r i p t ชันให้กับผู้ที่พิการทางการมองเห็นนะคะได้มีประสบการณ์ในในเรื่องซีรีส์วายด้วยกันค่ะก็ดีใจที่ได้ทำเรื่องนี้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ